บอกไว้ก่อนแล้วกัน selection sort กับ bubble sort เนี่ยก็ไปฝึกเอาให้ได้แล้วกันนะครับ เพราะว่า เป็นหนึ่งในคำถามยอดนิยมเวลาสัมภาษณ์ จริงๆยังมีคำถามยอดนิยมอีกอันหนึ่งก็คือจงหา prime number หาจำนวนเฉพาะ เช็คว่าจำนวนเฉพาะมีตัวอะไรบ้างนะครับ จะมีโจทย์ยอดนิยมอะไรประมาณเนี้ยที่โจทย์สมัครงานก็ไปฝึกๆได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะสอนให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวผม น่าจะต้องจำเป็นทำสิ่งนี้เลยแหละ จริงๆไม่ค่อยยากเท่าไหร่ก็คือ สอนวนลูปพื้นฐาน super basic นะครับ มีโจทย์แบบ วนดวงดาว super basic ให้ จริงๆไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ก็ดูเหมือนจะจำเป็น ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคนที่ เรียนแล้ว ไอตัว ประมาณว่าคนที่ทำไอ selection sort เสร็จแล้วอ่ะก็ทำไอโจทย์อันอื่นไล่ๆไปต่อจนเสร็จได้เลยนะครับ ส่วนคนที่คิดว่ายังไม่ชัวร์ ยังไม่มั่นใจว่าจะทำได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวผม แยกส่วนแยกโซนมาสอนต่างหากให้วนลูปอย่างเดียวนะครับ โอเค ต่อนะครับ อ่ะ bubble sort นะครับ คือการ sort โดยการเปรียบเทียบทีละคู่นะครับ ไอตัว bubble sort เนี่ยจะดูขัดกับความรู้สึก ธรรมชาติเล็กน้อยนะครับ จะขัดกับความธรรมชาติเล็กน้อย ก็คือมันจะเป็นแบบนี้ ชึบ อ่ะ ซูมหน่อย เร็วไป มันจะเทียบเป็นคู่ๆแล้วก็สลับกันนะครับ พยายามดูเลขตัวเนี้ยไอ้แท่งตัวเนี้ยไว้ครับเนี่ยไอ้แท่งตัวนี้ไว้ จะเห็นว่าไอ้47เนี่ยมันถูกดันไปอยู่ขวาสุดนะครับ47ที่ถูกดันไปอยู่ขวาสุดแล้วก็เอา50ไปดัน ก็คือมันจะสลับคู่ไปเรื่อยๆมันจะสลับคู่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เทียบอันไหนน้อยกว่าดันซ้ายอันไหนน้อยกว่าดันซ้ายแต่ว่ามันจะไม่ได้ทำจนจบมันก็จะสลับทิ้งไว้เฉยๆคือเป้าหมายจริงๆก็คือเราพยายามจะดันในตัวที่มีตัวเลขเยอะที่สุดนะครับไปอยู่ทางขวาให้ได้มากที่สุด คือมันจะตรงกันข้ามกับตัว selection sort นิดนึงนะครับ selection sort เนี่ยจะ ขอ pause ก่อนดีกว่า selection sort เนี่ยจะพยายามเรียงจากซ้ายไปขวา หาตัวน้อยก่อน แล้วก็ค่อยหาน้อยที่สุดเบอร์2หาน้อยที่สุดเบอร์3หาน้อยที่สุดเบอร์4แล้วก็ไล่ ตำแหน่งไปเรื่อยๆ อันนี้คือ selection sort Bubble sort เนี่ยจะทำตรงข้ามกันก็คือ พยายามจะหาตัวที่มัน มากที่สุดก่อน พยายามจะหาตัวที่มีค่ามากที่สุดแล้วดันมันไปอยู่ทางขวา ดันไปอยู่ทางขวาด้วย วิธีการที่ดันของbubble sort ที่จะดันไปทางขวาก็คือ มันจะเปรียบเทียบทีละคู่นะครับ slow หน่อย ชึบ มันจะเปรียบเทียบทีละคู่ว่าอ่ะ3กับ44อันไหนมากกว่ากัน44มากกว่าก็เลยข้ามไป แล้วก็44กับ38อันไหนมากกว่าก็เอา44ไป อ่ะมันก็จะเลยมันจะสลับไปเรื่อยๆอ่ะ คือจะสังเกตเห็นว่ามันจะขยับทีละช่องนะครับ เดี๋ยวเอาอีกทีหนึ่ง จะเห็นว่าตัวแรกเนี่ย ตัวแรกมันจะเอาสองตัวนี้เช็คกัน แล้วคู่ที่สองเนี่ย มันจะไม่ได้เอา array index ตัวที่สองกับสาม มันจะเอา index ตัวที่หนึ่งกับสอง นะครับ เนี่ย มันจะเอาคู่นี้แล้วถัดมาเป็นคู่นี้ ถัดมาเป็นคู่นี้ มันจะไม่ใช่คู่นี้ คู่นี้ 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 มันจะไม่ได้skip สองอ่ะ มันจะไม่ได้นับบวกทีละสอง มันจะบวกทีละหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะสลับไปเรื่อยๆว่าเทียบแค่สองตัวว่าไอ้สองตัวเนี้ยตัวไหนมากกว่ากัน แล้วมันก็ ถ้ามันมากตัวไหนมากกว่า ก็ถ้าตัวมากกว่ามันไม่ได้อยู่ทางขวาก็ให้ swap แต่ถ้าตัวมากกว่าอยู่ทางขวาอยู่แล้วก็ไม่ต้อง swap นะครับ แล้วก็ สลับมาแล้วก็พอวิ่งมันนี้อ่ะอันไหนมากกว่าก็ดันไป อันไหนมากกว่าก็ดันไป วิธีคิดเราจะคิดแค่นี้ว่า คือเราจะไม่มองภาพใหญ่เลย เราจะไม่สนใจภาพใหญ่ นะครับ เราจะมองแค่ขยับทีละคู่ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วไอ้ตัวไหนมากกว่าก็ดันไปทางขวา ตัวไหนมากกว่าดันไปทางขวา ถ้ามันตัวมากกว่าอยู่ทางขวาอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราสนใจแค่นี้ แล้วพอจากการทำแบบนี้ครับ ไอตัวที่อยู่ขวาสุดมันก็เลยเป็นตัวที่มีค่ามากที่สุดโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปคิดเรื่องภาพใหญ่ด้วยนะครับ เราจะคิดแค่เป็นคู่ๆนี่แหละ นะครับ ไล่ไป แล้วก็พอได้ตัวมากกว่าแล้ว เราก็วนซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ เราก็วนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ swap ตัวที่มากสุดไปอยู่ทางขวานะครับ <coughs> เวลาเราเขียนซอสนะครับ เพื่อความง่ายถ้าคิดว่าเอาทำตามรูปไม่ได้ยังไม่ทำตามรูปไม่ได้เป๊ะๆนะครับ เพื่อความง่ายเนี่ย แนะนำให้ เขียนแบบ ประมาณว่าวนไม่ต้องสนใจว่าจะต้องวนให้ครบแบบไอ้สีเหลืองอะไม่ต้องวน ก็ให้วนเป็น n คูณ n ไปเลยนะครับ เป็น n กำลังสองไปเลยคือลูปรอบแรกประมาณว่าก็ไอตัวนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 มีทั้งหมด 15 ตัวนะครับ ลูปที่เราจะวนก็คือเอา 15คูณ15 ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดว่า 15 แล้วก็รอบ 2 มันต้องน้อยลงเหลือ 14 รอบ 3 ต้องน้อยลงเหลือ 13 รอบถัดไปเหลือ 12 ถัดไปเหลือ 11 ยังไม่ต้องคิดแบบนั้นก็ได้ เอาเป็นว่าคิดแบบให้มัน วน 15 รอบเสมอเลยก็ได้ ให้แบบถึกๆไปก่อน เอาให้มันออกก่อน แล้วเดี๋ยวพอทำได้แล้วค่อย optimize ให้มันเป็น ดังรูปนะครับ ให้เป็นตาม animation ก็คือ ไอตัว index ตัวไหนที่มันถึงแล้วเนี่ยก็ช่างมัน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็วนไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายมันก็จะ ไอสีเหลืองคือโอเคมันซอสแล้ว สิ่งที่ซอสแล้วนะครับ หลังจากการที่เรา swap คู่ทีละคู่ไปเรื่อยๆเนี่ยจากซ้ายไปขวาไปเรื่อยมันจะทำให้เราได้ตัวเลขที่มีค่าเยอะที่สุดอยู่ทางขวา โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็คือ Bubble Sort มีใครงงไหมครับ ก็ยัง simple อยู่นะครับ ถ้างงยกได้นะครับ ไม่ ถ้าไม่ยกก็ถือว่าเข้าใจแล้ว ผมก็ข้าม ถือว่าไม่เรียกร้องนะครับ ไม่ถามก็เสียสิทธิ์นะครับ ประโยคนี้ลืมพูดไปนานแล้ว โอเค Bubble Sort ก็ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ถัดไปนะครับ insertion sort ก่อนละกันเดี๋ยวอันนี้ขอ swap นิดนึง ก็ ทีนี้ทั้ง selection sort แล้วก็ insertion กับ bubble sort เนี่ยจะใช้ O n กำลังสองทั้งคู่นะครับ ก็คือ performance จะห่วยที่สุดในบรรดาการ sort ทุกอย่าง ชีวิตจริงจะไม่ค่อยมีคนทำแบบนี้หรอก แต่ว่า ถ้าเราคิดไม่ออกจริง เราคิดอัลกอริทึมที่ดีกว่านี้ไม่ได้ ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไปใช้ฟังก์ชัน sort ของภาษาที่แบบ มันมีมาให้อยู่แล้วก็ได้ ไม่เขียนเองก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ